สวัสดีครับ ผมนายนิติชัยสาธิพงศ์กุลนะครับ วันนี้จะมีการสัมภาษณ์เพื่อนๆในมหาวิทยาลัยนะครับ เกี่ยวกับการเมือง และสังคมไทยปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเชิญพบกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรศักดิ์ หลาพลาครับ อยู่ชั้นปีที่หนึ่งครับ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวนราวดี ภักดีสุวรรณค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งสาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตนา นาคกาศ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนทรีรักษ์ วริวงศ์กุล ปัจจุบันอยู่ชั้นปีหนึ่งคณะศึกษาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษาค่ะ
สวัสดีครับผมวิสุทธิ์จงวีระเดชานนท์นะครับ เอ่อเรียนอยู่ศึกษาศาสตร์นะครับ สาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษานะครับ
สำหรับข้อหนึ่งนะครับ ประชาธิปไตยในมุมมองของคุณเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ประชาธิปไตยนะคะก็คือระบบหรือรูปแบบการปกครองค่ะ โดยถือเสียงข้างมากหรือมติของพลเมืองที่มีส่วนมากกว่าค่ะ
ครับ ตอบข้อสองเลยนะครับ
ค่ะ
ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรครับ และควรมีวิธีแก้ไขอย่างไร
ก็คิดว่านะคะหลักๆก็น่าจะเกิดจากความเอ่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไป ไม่มีจิตสาธารณะตรงนี้นะคะ แล้วก็คือการไม่ซื่อสัตย์ต่อองค์กรต่อกันและกันนะคะ ก็เลยก็เลยทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมานะคะ ก็ข้อแก้ไขนะคะ ก็อยากจะเสนอแนะในตรงที่ว่าในการที่จะเลือกคนเลือกอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเลือกแต่คนเก่ง ซึ่งคนเก่งก็อาจจะไม่ดีเสมอไปเนาะ แล้วก็ควรที่จะเลือกคนที่ดีมีคุณธรรมตามมาด้วยความเก่งค่ะ เพราะความมีคุณธรรมในตัวเองนะคะ จะฝึกยากกว่าความเก่ง ความเก่งใครใครก็เก่งได้ใครก็ฝึกได้ แต่อย่างอันดับแรกเลยก็อยากจะฝึกให้มีคุณธรรมก่อนเพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้
โอเคครับ ข้อต่อไปนะครับ ควรนิรโทษกรรมให้กับนักการเมืองที่ต้องโทษคดีอาญาหรือไม่ครับเพราะเหตุใด
อืมผมคิดว่าไม่ควรนะครับ เพราะว่ากฎหมายนี่ก็มีอยู่แล้วว่าต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ ไม่ได้สมควรยกเว้นให้คนใดคนหนึ่งนะครับประมาณเนี้ย
โอเคครับ ข้อต่อไปนะครับ การเมืองไทยที่ผ่านมาเนี่ยในมุมมองของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ครับในมุมมองของผมนะครับในปัจจุบันนักการเมืองไทยขาดคุณธรรมจริยธรรมครับ การใช้อำนาจที่ล้นมือ ในการทำทุจริตคอร์รัปชันทำให้ประชาชนเดือดร้อนครับแล้วก็ ส่อปัญหาไปในทาง ผลประโยชน์ทางการเมืองครับ
โอเคครับ ข้อต่อไปนะครับ ในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยระบบการศึกษาไทยเป็นอย่างไรครับ
การศึกษาของประเทศไทยนะคะ การศึกษาของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยนั้นไม่ให้ความสำคัญต่อภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งแตกต่างจากประเทศกลุ่มอาเซียนอื่นนะคะ ซึ่งแบบเขาให้ความสำคัญต่อภาษาอาเซียนแบบภาษาอังกฤษมากกว่าประเทศไทย ซึ่งทำให้ประเทศไทยล้าหลังค่ะ
โอเคครับก็ในคำถามข้อสุดท้ายนะครับ ในประเทศอาเซียนเนี่ยท่านคิดว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นอย่างไรครับและประเทศอะไรเนี่ย ที่มีภาคการลงทุนมากที่สุดในอาเซียนครับ
ก็ที่ผ่านมานะเศรษฐกิจในระบบอาเซียนใช่ไหมคะก็คือเป็นไปในทางที่ดีนะ เพราะเราอ่ะสามารถอ่าร่วม ทุนกับประเทศเพื่อนบ้านได้แล้วทำให้ธุรกิจเราอ่ะเติบโตแล้วก็ช่วยฟื้นฟูไปให้ในทางที่ดีขึ้น ส่วนประเทศไหนที่ ควรมีการลงทุน น่าจะเป็นประเทศลาว เพราะว่าการใช้ชีวิตของประเทศลาวเนี่ยเขาจะมีความเรียบง่ายคล้ายๆกับประเทศเราไทยเรานี่เอง แล้วถ้าสมมติว่าหาก มีการจับมือกันระหว่างประเทศไทยกับลาวแล้วมีการร่วมทุนกันคิดว่าน่าจะไปได้ดีค่ะ
ครับก็ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆจากคณะศึกษาศาสตร์ทุกท่านนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
มาในที่หนึ่งสองอยู่ที่ห้องอ่านมาเลยค่ะเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ครับสวัสดีครับผมนายวิทยาศักดิ์ สาขาครับกำลังศึกษาอยู่
เออยังไง
ในความคิดของ
อืม
ยังไม่เอา
ก็กลับมาในความคิดของดิฉันนะครับคิดว่า